วุ้นผงตาโทรศัพท์กับเมนูพื้นถิ่นวันนี้ มาดับร้อนชื่นใจกับวุ้นดำเบตง หรือเฉาก๊วยนั่นเอง จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย เริ่มด้วยการนำหญ้าเฉาก๊วย ห้าสิบ กรัม มาต้มกับน้ำ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ต้มด้วยไฟอ่อนๆประมาณ สอง ชั่วโมง เมื่อต้มได้ที่แล้ว กรองเอาแต่น้ำเฉาก๊วยให้ได้ประมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร จากนั้นนำเฉาก๊วยมาแช่วุ้น เจ็ดจุดห้า กรัม คนให้ละลายแล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที หลังจากนั้นนำขึ้นตั้งไฟ ต้มให้เดือด เช็คให้วุ้นละลายดี แล้วเติมน้ำตาลทรายแดง สอง ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน แล้วนำลงจากเตา เทใส่พิมพ์ แล้วทิ้งให้เฉาก๊วยเซ็ตตัว เมื่อเฉาก๊วยเซ็ตตัวแล้ว นำออกจากพิมพ์ หั่นเป็นชิ้นเฉาก๊วยพอดีคำ จัดใส่ถ้วย ใส่น้ำแข็ง โรยด้วยน้ำตาลทรายแดง เท่านี้ก็ได้วุ้นดำหรือเฉาก๊วย ไว้รับประทานดับร้อน แก้ร้อนใน กระหายน้ำ ชื่นใจกันไปเลย